สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่มาค่ะเรามาดูกันที่องค์แรกนะคะ พี่ขาองค์นี้ค่ะพี่ขามาเป็นช่ออย่างนี้เลยนะคะ พี่จะมาเป็นช่ออย่างนี้นะคะ พี่ขาช่อนี้จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 องค์เหมือนกันนะคะ พี่ขาช่อนี้ 9 องค์หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทค่ะพี่ช่อนี้มี 9 องค์นะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจยังไง ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงนะคะ พี่ขา พี่ๆ add ไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขานะคะ ช่อหลวงพ่อเงินช่อนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยค่ะ พี่ขาช่อหลวงพ่อเงินค่ะ ส่วนเล่มนี้นะคะ พี่ขาจะเป็นมีดหลวงปู่ทิมนะคะ พี่มีดนี้จะเป็นมีดหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่มีดหลวงปู่ทิมเล่มนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะพี่ขาพร้อมโอน 1,000 บาทค่ะพี่มีดหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาจะเป็นสายตะกรุดสายคาดเอวหลวงพ่อผางนะคะ พี่ตะกรุดสายคาดเอวหลวงพ่อผางนี่นะคะ พี่ขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขานะคะ จะมีตะกรุดอันเล็กๆด้วยนะคะ พี่ขาแล้วก็จะมีตะกรุดดอกใหญ่อยู่ตรงกลางค่ะพี่จะมีตะกรุดดอกใหญ่อยู่ตรงกลางนะคะ พี่ขาเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อผางเส้นนี้นะคะ พี่ขาเป็นสายคาดเอวนะคะ พี่นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ขานะคะจะมีตะกรุดเล็กๆอยู่ประมาณ 1 2 3 4 ฝั่งละ4นะคะ พี่ขาแล้วจะมีอันนี้ผ้าอะไรนะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่จะมีอันนี้ด้วยค่ะ พี่ขาทั้งสองฝั่งเลยค่ะ พี่ส่วนเล็กๆอย่างนี้ค่ะพี่ขาจะมีฝั่งละ4ดอกนะคะ พี่ตะกรุดเล็กๆอย่างนี้จะมีฝั่งละ4ดอกค่ะพี่ดูความเก่านะคะ พี่นะคะเก่ามากเลยค่ะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่ขานะคะเส้นนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อผางสายคาดเอวสายคาดเอวพร้อมตะกรุดหลวงพ่อผางนะคะ พี่ขา 1,000 บาทปลายทาง 50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้นะคะ พี่อันนี้จะเป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนาง พ่อนุ่มวัดนางในนะคะ พี่ขาเบี้ยแก้นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่เบี้ยแก้นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในค่ะส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาจะเป็นตะกรุดค่ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมนะคะ พี่ขาตะกรุดหลวงพ่อเทียมนี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อเทียมนี่นะคะ พี่ขานะคะพร้อมเชือกยาวอย่างนี้นะคะ พี่หนูไม่แน่ใจว่าเป็นสายคาดเอวหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะ พี่นะคะแต่หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อเทียมค่ะส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่ดอกนี้ใช่หลวงพ่อทบหรือเปล่าคะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทค่ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่หนูไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อทบหรือหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาถ้าหนูพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะพี่ขานะคะ ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้นะคะพี่ขาจะเป็นประหลัดขิกหลวงพ่ออีนะคะพี่ประหลัดขิกหลวงพ่ออีอันนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ประหลัดขิกหลวงพ่ออีอันนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนค่ะพี่ขาขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่นะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเนื้อกระไหลทองค่ะพี่ หลวงปู่สุดหรือเปล่าคะพี่เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะคะพี่ขาเป็นเนื้อกระไหลทององค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงองค์นี้หนูขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยอันนี้ขอไว้ที่500บาทพอค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพระใสองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะคะพี่องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อโบ้ยค่ะพี่ค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่หลวงพ่อโบ้ยอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่หลวงปู่บุญองค์นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาหลวงปู่บุญค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเหมือนกันค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นกิ่งค่ะพี่องค์นี้จะเป็นกิ่งหลวงปู่หมุนนะคะพี่กิ่งปู่หมุนนี่แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่กิ่งปู่หมุนนี่แม่ค้าขอไว้ที่700บาทค่ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะกิ่งหลวงปู่หมุนค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่รูปหล่อโบราณเก่าๆองค์นี้ไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่องค์ขอโทษค่ะหลวงพ่อพรหมค่ะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็น เหรียญพระครูพิบูลนะคะพี่เหรียญพระครูพิบูลองค์นี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะจ๊ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมค่ะพี่เหรียญปู่เอี่ยมนี่แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนี่แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่เป็นพิมพ์2หน้านะคะพี่ขานะคะพระเนื้อเมฆสิทธิ์พิมพ์2หน้าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมค่ะพี่ขามีตะกรุดรอบตัวนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นกะลาแกะลาหูนะคะพี่กะลาแกะลาหูอันนี้มีตะกรุดด้านหลังด้วยนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่กะลาแกะลาหูองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นเหรียญระฆังหลังค้อนค่ะพี่จะเป็นระฆังหลังค้อนนะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่เหรียญพระพุทธชินราชองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเกาะพะงันค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาปิดตาแร่บางไผ่ค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขาองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขารูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่รูปหล่อนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นพระรอดนะคะพี่พระรอดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่มีรอยจานนะคะพี่ขามีรอยจานทั้งตัวเลยค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเข็มกัดพระพรหมปู่ดูนะคะพี่จะเป็นเข็มกัดพระพรหมปู่ดูองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่เข็มกัดพระพรหมปู่ดูนี้นะคะพี่ขานะคะเอาไว้ใส่ตรงแหนบเสื้อก็ได้นะคะพี่ขาตรงกระเป๋าค่ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ หลวงปู่ทวดองค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นปิดตาหลังแบบพร้อมฝังตะกรุดนะคะพี่ปิดตาหลังแบบพร้อมฝังตะกรุดอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขอโทษค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้นะคะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นตลับไม้หลวงปู่ทิมนะคะพี่อันนี้จะเป็นตลับไม้เก่าโบราณของหลวงปู่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะเขาจะเขียนว่าหลวงปู่ทิมด้วยนะคะพี่ขานะคะอันนี้อีกฝั่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขาถ้าภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ตลับนี้จะใหญ่กว่าตลับเมื่อวานตอนเย็นนะคะพี่ขา จะใหญ่กว่าตลับเมื่อวานตอนเย็นนะคะพี่ขานะคะอันนี้ตลับนี้แม่ค้าเปิดไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่ด้านในจะเป็นสีแดงนะคะพี่ด้านในจะเป็นตลับสีแดงนะคะพี่ไอสีพึ่งสีแดงค่ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทค่ะพี่ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขานะคะข้างในก็จะมีพระหลายองค์นะคะพี่ขาพระ1องค์2องค์3องค์4องค์5องค์6 7 8 9 10 11 12 13 14พระ14องค์ส่วนตะกรุดก็ประมาณ6 ถึง 7ตะกรุด1 2 3 4 5 6 7ตะกรุดเสร็จ7ดอกลูกอม2ลูกนะคะพี่ขานะคะ ซื้อราคานี้คุ้มมากเลยนะคะพี่ขาคุ้มจริงๆค่ะพี่ขานะคะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขานิมนต์ไปได้ค่ะพี่ขาราคานี้ถือว่าไม่แพงนะคะพี่ไม่แพงเลยค่ะพี่ขาคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะพี่ขานะคะสนใจยังไงก็โทรเข้ามาได้นะคะพี่ขานะคะที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขานะคะตลับไม้หลวงปู่ทิมนี้นะคะพี่ขา อันนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาตลับไม้หลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าEP นี้ดูแล้วไม่ชัดยังไงนะคะพี่ขารบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ